เอาละครับ สวัสดีเพื่อนชาว FIFA Online 3 แล้วก็ชาว IOSNN Gaming ทุกๆคนเลยนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับมีกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับ ชาว IOSNN Gaming ทุกๆคนเลยนะครับ กติกาก็ตามในเพจเลยนะครับสำหรับผู้ร่วมกิจกรรมคนแรกเลยนะครับ ก็เป็นน้องตีกฤษดานั่นเองนะครับ เคยส่ง Gomis มาขึ้นบวก6นะครับ ผมก็ขึ้นให้แล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เป็นที่พอใจนะครับ ก็ จัดมาขึ้นบวก7กันนะครับ แล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมด้วยนะ โอเคครับผม สูตรก็คงเป็นสูตรตามใจพี่เหมือนเดิมนะ6บวกกับ3จัดไปครับ ชนกัน 6 ครั้งครับ Gomis 10 UCL ขึ้นบวก762 ล้านนะครับ ถึงจะไม่ใช่ตัวที่แพงที่สุดที่ผมเคยตีติดนะ แต่ก็ ขอให้มันติดครับผม 6 ครั้งครับ ชนครั้งที่1ครับ โอ้ผมอยากให้มันติดมากนะ ชนครั้งที่2ครับ บวก7ผมติดไปตัวเดียวเองนะ ชนครั้งที่3ครับ ขอให้มันเป็นตัวที่2ครับ ชนครั้งที่4ครับ ชนครั้งที่5และ ชนครั้งที่6 Gomis 7 7บวก7 7ไป7 โอ้โห มาแล้วครับผม ไม่ว่าผมจะขึ้นบวก7ไปกี่คลิปกี่ EP แล้วนะครับ ตัวที่2ได้มาแล้ว น้องตีบอกว่า อย่าเพิ่งบอกผมนะพี่ พี่ตีเราเงียบไว้ก่อน เฮ้ย คือ เป็นตัวแรกนะครับ น้องตีกฤษดาครับ เป็นคนแรกเลยที่ผม ตีขึ้นให้แล้ว1ครั้งนะครับ สมมติ แล้วส่งมาตีต่อเนี่ย ยังไม่มีใครเคยติดเลยนะครับ ก็น้องเป็นคนแรกนะที่ ผมตีติดต่อเนื่อง2ครั้งเลยนะครับ บวก6บวก7ต่อเลยนะ อยู่ไหนเนี่ย เอาน่าจะเป็นตัวจริงนะครับ แล้วถ้าน้องจะเลิกเล่นขนาดนี้ เพื่อนๆเชื่อไหม ไม่พ้นบวก8แน่นอนครับ เพราะน้องเขาจะเลิกเล่นเนี่ยน้องเขาต้องหวดให้ถึงที่สุดแน่นอนเลยนะครับ แล้วมันคงจะเป็นการยากที่ผมจะตีบวกต่อเนื่อง3ครั้งติดนะครับ 2ก็ว่ายากแล้วนะ ผู้กล้าท้าบวกมี10กว่า EP แล้วนะครับ ยังไม่เคยทำได้เลยนะ อันนี้ก็ติดต่อกัน2ครั้งถือว่าชัวร์มากแล้วนะครับ น้องก็ ไม่ขายก็เก็บไว้ ถ้าแบบจะเลิกเล่นจริงเอาส่งมาบวก8ขำๆก็ไม่ว่ากันแต่ เปอร์เซ็นต์การติดมันก็นะ จะบอกว่ามันก็ยากนะครับ แต่มันก็อยู่ที่ดวงจริงนะมาเรามาดูนะ ตอนนั้นก็โอ้โหกันไปแล้วนะ ตอนบวก6นะครับ เรามาโอ้โหกันใหม่นะ มันจะ ไอเวลามันขึ้นบวก5ขึ้นไปนะครับ บวก5บวก6บวก7เนี่ย ไอพวกค่าพลังมันจะทวีคูณนะ ไม่เชื่อเพื่อนๆดู บวก6เนี่ย ความเร็ว speed ต้นนะเพื่อนๆดู 93 92เนี่ยพอเป็นบวก7นะครับ จะเป็น 95 94 มันจะขึ้นมาอย่างละ2นะ ตั้งแต่บวก5ขึ้นไปนะครับ มันก็จะทำให้ นักเตะมันโหดขึ้นนะ ไม่ใช่แบบบวก1ขึ้นไปบวก2เนี่ยมันเพิ่มค่าละ1นะ จนถึงบวก4เนี่ยมันเพิ่มค่าละ1แต่พอบวก5เนี่ย มันจะขึ้นมาถึง2เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลมาแนะนำเพื่อนๆนะว่า เอ้ยทำไมแบบเราต้องบวกเยอะๆอะไรเงี้ย เพราะว่ายิ่งบวกเยอะ มันยิ่ง ค่าข้างในมันยิ่งเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า แสงสีทองอ่ะมันจะบวกเป็นแบบบวก3หรือเปล่านะ แต่แบบ สีน้ำเงินเนี่ยบวก5บวก6บวก7เนี่ย ค่าข้างในมันเพิ่มอย่างละ2นะ ใครเรามาดูกันนะครับ จบสกอร์ 93 ความเร็ว 95 สปีดต้น 94 นะครับ ก็ จะให้นึกถึงอะไรก็ไปนึกถึงไมเคิลโอเว่นเลยนะครับ ความเร็วสปีดต้น 95 นะ คือไปเทียบถึงระดับนั้นเลยนะ แล้วแบบมันก็4ดาวด้วยนะ โอ้โห โคตรน่าใช้อะถ้าบวก8ผมบอกได้เลยว่า แล้วทำไมผมไม่กดดูเลยว่าบวก8มันขึ้นเท่าไหร่นะ โอเค แสงสีทองมันขึ้นค่าข้างในอย่างละ3นะครับ ก็เป็นที่เห็นกันแล้วนะ ถ้าบวก8เนี่ย ความเร็วสปีดต้น 98 97 มากกว่าเปเล่อีก โอ้ย โคตรเวอร์อะ โอ้โห แข็งแกร่ง 91 นะ อันนี้เรามาดูที่ระดับบวก7ที่เราตีติดกันไปแล้วนะครับ โอเค มีเท่านี้จบสกอร์ความเร็วความแข็งแกร่ง ถือว่าครบเครื่องมากใน การเป็นกองหน้าเลยสำหรับวันนี้ ขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับสำหรับครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็ กดติดตามกด Subscribe กันไว้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย โอเค ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ